ในฟางข้าวเนี่ยค่ะหนูก็เคยเห็นว่าฟางข้าวเนี่ยเอาไปทำเป็นกระดาษสาได้ พวกหนูเนี่ยก็จะอาจจะแปรรูปฟางข้าวเป็นกระดาษสา อาจจะมีเป็นอาทิตย์นี้ให้น้องม.1 เนี่ยทำกระดาษสาอันใน ทำกระดาษสาด้วยกันอาทิตย์ต่อไปเป็นน้องม.2 ต่อไปเป็นม.3 ให้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาค่ะ หรือว่าอาจจะทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้เอาไปให้สัตว์ที่โรงเรียน เพราะว่าที่โรงเรียนพวกหนูเนี่ยก็มี เป็นสายการเรียนเกษตรกรเหมือนกันค่ะ เอาไปให้พี่ๆไปปลูกผักได้ ในส่วนหัวข้อต่อไป ก็จะนำกิจกรรมเนี่ยค่ะไปประยุกต์ใช้กับวิชาในโรงเรียน ในโรงเรียนพวกหนูเนี่ยก็จะมีวิชาการงานอาชีพ การเกษตร ก็อาจจะให้ในคาบเนี่ยค่ะเอาไปทำกระดาษสาบ้างอะไรพวกนี้ พอพวกเราได้กระดาษสาเนี่ยพวกเราก็อาจจะนำผลผลิตเนี่ยค่ะเอามาใช้ในโรงเรียนได้ เอากระดาษสาให้นักเรียนใช้ หรือว่าเอามาสร้างเป็นรายได้ในโรงเรียนได้ อาจจะไปขายให้กับในชุมชน ในพื้นที่พวกผู้ใหญ่เอาผักไปขายแล้วนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ส่วนหัวข้อสุดท้ายเนี่ยพวกเราจะติดตั้งและเก็บข้อมูลสภาพอากาศในชุมชน เพราะว่าจากกิจกรรมนี้นะคะ พวกเรา ได้เครื่องตรวจวัดสภาพอากาศมา2เครื่อง ในเครื่องที่1เนี่ยพวกหนูอาจจะติดตั้ง เครื่องแรกไว้ที่โรงเรียน ส่วนอีกเครื่องจะเอาไว้ในบ้านของสมาชิกในกลุ่มอะค่ะ เอามาเปรียบเทียบว่าในโรงเรียนสภาพ อากาศเท่าไหร่ แล้วก็ในชุมชนของ สมาชิกกลุ่มมีค่าอากาศเท่าไหร่ อันนั้นเราก็นำมาเปรียบเทียบกันค่ะ ใครมีคำถามอะไรจะสอบถามไหมคะ ถ้าไม่มีพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นกลุ่มกับปะนะคะ เป็นโครงการร่วมกับชุมชน เสนอการใช้ธงเป็นสัญลักษณ์นะคะ มีน้องๆคนไหน สนใจ กิจกรรมของกลุ่มนี้มีคำถามเพิ่มเติมถามได้นะคะ ตอนนี้ระ